เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับในมุมมองไม่ว่าจะเป็นสไตล์การเล่นนะครับจุดเด่นของแต่ละร่างนะครับแล้วก็เอาตัวเลข stat ของแต่ละร่างกันเนี่ยมาเทียบให้ดูนะครับว่าร่างไหนมีจุดเด่นแบบไหนตรงไหนดีกว่าตรงไหนด้อยกว่าท่าดีใจแต่ละร่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมร้อยสองร้อยสามแม่เจ้าโว้ย <laughs> อุ้ยตายแล้ว <laughs> บางคนบอกว่าพี่ผมเพิ่งซื้อแพ็คมาเมื่อวานนี้เองโอ้โห ยิงได้ปุ๊บนะครับก็วิ่งกึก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 เขย่าเขย่าเหมือนสะใจอะสะใจนะฮะดีใจโดยการถอดเสื้อมาถือโชว์แบบนี้เบอร์สิบนะครับแต่ว่า
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับก่อนที่จะพาทุกคนไปรับชมคลิปรีวิวเวลตันเมสซี่ทั้งสามร่างนะครับก็อยากจะนำเสนอคลิปนี้ก่อนนะครับเป็นคลิปที่หลายคนคงอยากรู้นะครับผมคือเมสซี่ทั้งสามร่างเนี่ยร่างไหนเก่งกว่ากันนะครับเป็นคำถามที่โลกแตกนะครับร่างไหนน่าสนใจร่างไหนดีกว่ากันทั้งสามร่างนี้นะครับผมก็ ไอ ดี นี้ได้มาทั้งสามร่างแล้วขอบคุณคุณราเชนด้วยนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับในมุมมองไม่ว่าจะเป็นสไตล์การเล่นนะครับจุดเด่นของแต่ละร่างนะครับแล้วก็เอาตัวเลข stat ของแต่ละร่างกันเนี่ยมาเทียบให้ดูนะครับว่าร่างไหนมีจุดเด่นแบบไหนตรงไหนดีกว่าตรงไหนด้อยกว่า รวมถึงท่าดีใจพิเศษทั้งสามร่างนี้ด้วยนะครับผมท่าดีใจแต่ละร่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมส่วนรายละเอียดแนวทางการอัพจะอัพแบบไหนได้บ้างแล้วก็แนวทางเอาไปเล่นเล่นแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะรีวิวแยกแต่ละคลิปไปเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการทำแล้วก็เรียบเรียงนิดนึงนะครับในคลิปนี้มาเปรียบเทียบแบบภาพรวมก่อนละกันทั้งสามร่างนะครับร่างแรกนะครับผมร่างแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับร่างนี้เนี่ยตันหนึ่งร้อยสี่เอาเรื่องค่าพลังรวมก่อนนะครับหนึ่งร้อยสี่นะครับส่วนร่างกลางเนี่ยถ้าเกิดกด auto จะได้หนึ่งร้อยสี่ถ้าปรับข้างในเล็กน้อยนะครับก็จะได้หนึ่งร้อยห้านะร่างนี้ได้หนึ่งร้อยห้านะถ้า auto ได้หนึ่งร้อยสี่นะครับส่วนร่างขวามือร่างยี่สิบเอ็ดปีนะครับผมก็หนึ่งร้อยห้านะครับหนึ่งร้อยห้า สองร่างนะครับร่างซ้ายมือบอลโลกเนี่ยหนึ่งร้อยสี่นะครับต่อไปดู booster นะครับแต่ละประเภทเป็นยังไงบ้าง booster ร่างฟุตบอลโลกร่างทีมชาตินะครับก็จะเป็น King of Football บวกสี่นะครับผมก็บวก Dribbling Tight Possession Physical Contact และ Balance นะครับก็คล้ายๆกับเทคนิคแหละนะแล้วก็ร่างที่สองนะครับร่างอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับร่างนี้ Son of God นะครับผมบุตรแห่งพระเจ้านะครับ <laughs> บวกสี่ Dribbling Low Pass Finishing และ Kicking Power นะครับร่างนี้บวก Kicking Power บอกเลยว่า Kicking Power โคตรสูงนะครับส่วนร่างที่สามนะครับผมก็เป็นร่าง ยี่สิบเอ็ด ปี Roaming Flank นะครับก็เป็น Bearer of Fate นะครับก็คือผู้ถือโชคชะตานะครับก็เพิ่มจบสกอร์ Finishing Heading Speed และ Acceleration นะครับถ้าพูดภาพรวมๆนะครับผมเอ่อเมสซี่ร่างฟุตบอลโลกร่างซ้ายมือนะก็จะเป็นร่างที่อายุเยอะแล้วนะครับผมสูงในเรื่องของเทคนิคนะครับการเลี้ยงบอลการครองบอลนะครับมี ทักษะในการครองบอลกับเท้าดีนะครับแล้วก็ร่างตรงกลางนะครับก็จะเป็นร่างที่จบสกอร์ดียิงแรงเตะแรงนะครับเออร่างที่สองนะร่าง playmaker นะครับส่วนร่างที่สามร่างขวามือนะฮะเป็นร่างที่มีความคล่องตัวสูงมีความเร็วนะครับอันนี้คือพูดแบบเร็วๆนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูท่าดีใจพิเศษนะครับผมจะเปรียบเทียบ stat ให้ดูว่าข้างในแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นที่ร่างฟุตบอลโลกก่อนนะครับร่างฟุตบอลโลกเนี่ยถ้าใครมีร่าง Big Time ตอนช่วงฟุตบอลโลกมันจะมีอีกร่างหนึ่งนะร่างหนึ่งร้อยสองเนี่ยด้านขวามือเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น Big Time เหมือนกันนะร่างเก่าเป็นสไตล์ Creative Playmaker นะครับผมแต่ว่าไม่มีท่าดีใจพิเศษนะครับแล้วก็ไม่มี booster ด้วยเอาเทียบร่างนี้ก่อนนะครับก็จะเห็นว่าร่างซ้ายมือนะร่างฟุตบอลโลกดูดิเทคนิคการเลี้ยงบอลครองบอลอย่างที่ผมบอกอะร่างนี้เด่นที่สุดในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับโดยเฉพาะ dribbling tight possession หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสามแม่เจ้าโว้ย <laughs> ดูดิ ว่าเป็นแม่เหล็กเลยเปล่าครองบอลเป็นแม่เหล็กเดี๋ยวการเล่นแล้วล็อกเลี้ยงเป็นยังไงหนึบเท้าดียังไงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมในคลิปรีวิวแยกแต่ละตัวนะครับอันนี้ให้ดูตัวเลขก่อนแล้วกันนะครับลูกโค้งดิดีกว่าเยอะนะครับถ้าเทียบกับร่างขวามือร่างร้อยสองนี่เป็นเด็กไปเลยดูดิ <laughs> ดู balance เนี่ยโอ้ย เป็นเด็กไปเลยด้านขวามือเป็นเด็กไปเลยครับถ้าเทียบกับร่างนี้นะบางคนบอกว่าพี่ผมซื้อแพ็คเมสซี่มาอ่ะเปรียบเทียบกับร่างแพ็คหน่อยก็เป็น booster เหมือนกันแต่เป็น epic นะไม่ใช่ big time เป็น epic ติด booster ที่อยู่ในแพ็คนะครับร้อยสามร่างนี้นะฮะก็ยังครองบอลดีกว่านะไอ้ร่างซ้ายมือบอลโลกก็ยังครองบอลดีกว่านะครับร่างร้อยสี่เนี่ยครองบอลดีกว่าเทคนิคดีกว่านะครับผมจบสกอร์ได้ดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยว speed ต้นอะไรดีกว่าดีกว่าร่างขวามือ <laughs> อุ้ยตายแล้ว <laughs> บางคนบอกว่าพี่ผมเพิ่งซื้อแพ็คมาเมื่อวานนี้เองโอ้โห อ่ะคิดในแง่ดีครับผมคือเราซื้อแพ็คมาเรานอกเหนือจะได้เมสซี่เราได้ตัวอื่นด้วย โอ้เข้าใจเข้าใจจริงครับเข้าใจจริงนะฮะโอ้ยอันนี้เป็นร่างทีมชาติเหมือนกันด้วยไงอ่ะผมจะเทียบกับเฉพาะร่างที่มี booster แล้วกันนะครับผมร่างเก่าๆไม่ไม่เทียบเลยกันพวกเอ่อตันร้อยตันเก้าสิบเก้าไม่เทียบเลยกันเอาเทียบเฉพาะที่มันร้อยสาม ร้อยสี่นะครับประมาณนี้นะไอ้ร่างขวามือนะครับคือร่างอายุยี่สิบเจ็ดปีร่างตรงกลางนะครับถ้าเทียบกันนะครับผมการครองบอลนะครับผมเหมือนจะใกล้เคียงกันนิดหนึ่งนะฮะก็ยี่สิบเจ็ดกับสามสิบห้านะครับเทคนิคสูงครองบอลติดเท้าดีแต่ร่างทีมชาติร่างร้อยสี่ก็ยังดีกว่าอันนี้ผมเปรียบเทียบกับการกด auto นะจริงๆด้านขวามือร่างบาซ่ายี่สิบเจ็ดปีเนี่ยคือสามารถปรับได้ตันได้หนึ่งร้อยห้านะครับเดี๋ยวแนวทางการอัพอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดในในในคลิปรีวิวแล้วกันนะครับมันสามารถปรับได้จริงๆมันน่าจะปรับได้หลายแบบนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้มาพูดรายละเอียดตรงนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะลงลึกเกินไปเฉพาะร่างเดียวนะเอาเปรียบเทียบการกด auto นะครับผมก็ครองบอลดีกว่าร่างทีมชาติครองบอลดีกว่านะครับผมจบสกอร์ดีกว่ายิงลูกโค้งดีกว่าแบบยืนนิ่งๆแต่เสียดายมันเป็นสไตล์ deep lying ไงคือถ้าเกิดไอ้ร่างซ้ายมือร่างทีมชาตินะเป็น เอ เอ็ม เอฟ แล้วเป็น Creative Playmaker นะผมว่าแจ่มเลยแจ่มเลยสไตล์มันเป็น เป็นตัววิ่งหลอกอะ่ะเป็นกองหน้าตัววิ่งหลอกอะ่ะอืมแต่คุณดูร่างขวามือนะเปรียบเทียบกับร่างขวามือไปเลยนะร่างขวามือร่างยี่สิบเจ็ดปีนะครับ Kicking Power เก้าสิบแปด เมสซี่ Kicking Power เก้าสิบแปดคุณคิดดูดิ เมสซี่เตะแรงอะ Kicking Power เก้าสิบแปด แล้วร่างขวามือมีอะไรดีกว่าอีกอะจ่ายบอลครับผม low pass ดีนะฮะเป็นตัว playmaker ไงจ่ายต้องจ่ายบอลเลียดดีหน่อยนะครับผมก็ low pass ไปถึงเก้าสิบห้าเลยนะครับอันนี้คือเทียบแบบ auto นะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนเกียร์เกียร์ดูเนี่ยดูเหมือนว่าร่างทีมชาติจะดีกว่าหลายๆอย่างนะครับแต่ต้องดูการใช้งานการยืนตำแหน่งด้วยนะครับ Creative Playmaker เนี่ยน่าสนใจนะร่างนี้น่าสนใจร่างขวามือนะถ้าเทียบกันสองร่างนี้นะครับแต่ก็บางมากนะครับบางความแข็งแกร่งห้าสิบห้าเลยอ่ะโอ้โหนี่โค้ชบางบางเป็นนุ่นเลยฮะ <laughs> ร่างขวามือบางเป็นนุ่นเลยแต่ว่าร่างทีมชาตินี้แปดสิบเจ็ดนะครับแข็งมากถ้าเทียบกับเมสซี่ร่างอื่นๆนะฮะร่างทีมชาตินี่แข็งเลยนะครับอายุเยอะแต่ว่าแข็งนะครับถ้าเทียบกับร่างนี้นะร่างทีมชาตินะแล้วถ้าเทียบกับร่างวัยละอ่อนยี่สิบเอ็ดปีเลยครับเป็นยังไงก็ร่างทีมชาติซ้ายมือก็ยังเป็นร่างที่ครองบอลติดเท้าโคตรหนึบใครจะมามากกว่านี้เลยครับหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสามเดี๋ยวต้องดูในในในคลิปรีวิวที่ผมแยกนะครับว่ามันจะติดเท้าหนึบเท้าดีแค่ไหนนะครับสำหรับเมสซี่ร่างร่างทีมชาติเนี่ยนะเนี่ยครองบอลดีกว่านะครับแต่ถ้าเทียบถึงความเร็วนะคุณดูความเร็วนะครับด้านขวามือนะฮะร่างยี่สิบเอ็ดปีแน่นอนฮะความเร็วดู speed ต้นเนี่ยบวกเจ็ดเลยนะหนึ่งร้อยหนึ่ง speed ต้นมันได้บวกไอ้ booster speed ต้นด้วยไง Fairer of Fate อ่ะคือผู้ผู้ถือโชคชะตาอะไรประมาณนี้นะ <laughs> โชคชะตาคือ stud นะถือโชคถือถือ stud ลงมาจุ๊บพิษนะครับผมเนี่ยด้านขวามือก็จะมีความเร็ว speed ต้นสูงนะครับพละกำลังกายดีแต่ความแข็งแกร่งก็ยังบางอยู่นะดูนะเออกลับกลายเป็นว่าไอ้ร่างอายุสามสิบห้าปีนี่คือแบบแข็งแกร่งเก้าสิบเอ้ยแข็งแกร่งตรงไหนวะแข็งแกร่งแปดสิบเจ็ดเลยนะแต่ร่างร่างไอ้นี่ก็เป็นบางด้วยบางเป็นนุ่นเหมือนกันเนี่ยห้าสิบสามเนี่ยโอ้โหแต่ผิวไงไม่เป็นไรอาศัยวิ่งเร็วนะครับวิ่งหนีได้นะครับเออกลับกลายเป็นเฮ้ยร่างทีมชาติมันน่าสนใจเรื่องของเทคนิคนะครับผมเทคนิคค่าพลังเทคนิคแบบครองบอลล็อกบอลจ่ายบอลอะไรพวกนี้โอ้โหแจ่มจริงๆร่างร้อยสี่นะถ้าเทียบเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลแต่ว่าสไตล์เป็น deep lying forward นะครับอันนี้เทียบแบบ stat อ่ะอันนี้คือร่างทีมชาติตั้งนะครับถ้าผมเอาร่างร้อยห้าตั้งจริงๆด้านซ้ายมือนะร่างยี่สิบเจ็ดปีนะฮะคือคือสามารถอัพได้ร้อยห้าอย่างที่บอกไปแต่เทียบแบบ auto ได้ได้ได้หนึ่งร้อยสี่นะครับอ่ะเทียบกับร่าง Big Time มันเก่าล่ะครองบอลดีกว่าร่างซ้ายมือร่างยี่สิบเจ็ดปีครองบอลดีกว่าร่างร่างช่วงแชมป์ฟุตบอลโลกร่าง Big Time อันนั้นไม่มี booster นะครับเนี่ยจ่ายบอลอะไรก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือร่างเก่าดูเป็นเด็กไปเลยนะร่างเก่าๆอ่ะแล้วถ้ายี่สิบเจ็ดปีเทียบกับสามสิบห้าปีร่างที่อยู่ในแพ็ค หนึ่งพันห้าร้อย ทองล่ะก็ร่างซ้ายมือก็ยังดีกว่านะครับดูในภาพรวมแบบการครองบอลเลี้ยงบอลจ่ายบอลมันร้อยสี่ ร้อยห้ากับร้อยสามไงร้อยห้าก็ต้องดีกว่าใช่ป่ะแต่เตะแรงนี่นะน่าสนใจตรงเตะแรง kicking power นี่แหละนะจริงๆเนี่ยเวลาอัพเป็นร้อยห้านะครับ kicking power เนี่ยสามารถอัพให้ได้ kicking power หนึ่งร้อยเลยนะ <laughs> เตะแรงหนึ่งร้อยพี่ดูดิเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูในในในรีวิวแยกนะครับผมไอ้ร่างซ้ายมือร่างยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยสามารถ kicking power แรงๆหนึ่งร้อยได้นะครับนี่อันนี้เทียบแบบเพียวๆแบบนี้นะเราย้อนมาเทียบกับร่างบอลโลกอีกทีนึงนะเอ้ยไม่ใช่ร่างอ่าบอลโลกนั่นแหละร่างขวามือนะเมื่อกี้เทียบไปแล้วแต่ว่าสลับข้างกันนะครับก็เห็นแล้วว่าเออร่างขวามือเนี่ยก็จะครองบอลดีกว่านะครับผมเทคนิคดีกว่านะครับแต่ร่างซ้ายมือจ่ายบอลดีกว่าแล้วก็ kicking power เตะแรงกว่าถ้าสมมติผมเทียบกับร่างถือสตั๊ดล่ะเอาร่างยี่สิบเจ็ดเทียบกับร่างยี่สิบเอ็ดล่ะจริงๆหนึ่งร้อยห้าเท่ากันนะร่างยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะดีกว่าครองบอลดีกว่าจ่ายบอลดีกว่าเป็น playmaker ดีกว่านะครับผมแต่อย่างที่บอกไปแหละนะร่างสตั๊ดเนี่ยก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดปีร่างถือสตั๊ดนะก็จะมีความเร็วกว่านะครับ speed ดีกว่าอันนี้คือเทียบแบบเร็วๆนะครับเทียบแบบเร็วๆนะครับทุกคนส่วนถ้าเกิดผมเอาร่างเอ่อยี่สิบเอ็ดปีตั้งนะครับเทียบกับร่าง Big Time ปีที่แล้วนะครับที่ได้บอลโลกเนี่ยหนึ่งร้อยสองอันนี้ Big Time ไม่มี booster ไม่มีท่าดีใจนะครับก็ครองบอลได้น้อยกว่านะครับครองบอลติดเท้าน้อยกว่าแต่จบสกอร์ดีกว่าแน่นอนครับความเร็วดีกว่านะครับดีกว่าทุกร่างเลยเมสซี่นะร่างถือสตั๊ดยี่สิบเอ็ดปีต้องต้องสดกว่าต้องจิ๋วจีกว่านะครับแล้วถ้าเทียบกับร่างแพ็ค หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับร่างเอ่อยี่สิบเอ็ดปีเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็แน่นอนฮะก็ต้องเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับเร็วกว่าและด้านอื่นๆล่ะนี่ head heading นี่คือลูกโหม่งแปดสิบหกนะเพราะว่าที่มาที่ไปทำประตูได้นะหมกโขกใส่แมนยูในนัดชิง ยู ซี แอล นะครับเดี๋ยวในคลิปรีวิวเนี่ยผมจะนำที่มาที่ไปแล้วก็บทสัมภาษณ์ใน teaser มาให้รับชมกันด้วยแบบละเอียดนะครับอันนี้ก็แยกแบบดูคร่าวๆแล้วกันนะครับอ่ะเทียบไปเทียบมาก็จะทรงประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือเห็นความแตกต่างทั้งสามร่างไหมเห็นอะไรไหมถ้าเราดูแบบ stat นะนะก็จะเห็นความแตกต่างนะครับสรุปอีกทีนึงนะฮะถ้าพูดไวๆไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับร่างซ้ายมือร่างทีมชาตินะครับก็จะเป็นร่างที่ครองบอลติดเท้าดีที่สุดนะครับผมครองบอลค่าพลังการเลี้ยงบอลครองบอลนี่คือไปหนึ่งร้อยกว่าเลยหนึ่งร้อยบวกเลยนะครับแล้วก็อาจจะจบสกอร์ดีกว่านะครับแต่ร่างตรงกลางนะครับร่างหนึ่งร้อยห้าเหมือนกันนะครับร่างกลางเนี่ยก็จะเป็นร่างที่เตะแรงนะครับผมเตะเตะแรงนะฮะแล้วก็จบสกอร์ดีนิดนึงแล้วก็จ่ายบอลได้แม่นกว่าร่างอื่นจ่ายบอลดีเตะแรงยิงไกลดีนะครับอ่าพูดง่ายๆเลยส่วนร่างขวามือนะฮะก็จะสดหน่อยวัยรุ่นนะครับผมก็เร็วกว่าคล่องสรุปสั้นๆร่างซ้ายครองบอลดีเทคนิคดีร่างกลางจ่ายบอลดีเตะแรงร่างขวาเร็ว <laughs> ประมาณนี้นะน่าจะชัดเจนเอาแบบสั้นๆแต่รายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงในคลิปรีวิวนะครับว่าตัวไหนอัพแบบไหนดีนะครับผมปรับปรุงแต่งอะไรแบบไหนนี่คือแบบภาพรวมนะครับทีนี้ก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูท่าดีใจของทั้งสามร่างนะครับว่าแต่ละร่างเนี่ยท่าดีใจพิเศษมีทั้งสามร่างอยู่แล้วสวยหรือเปล่านะครับผมไปเอาร่างทีมชาติก่อนแล้วกันนะครับจังหวะท่าดีใจร่างทีมชาตินะครับนี่ก็ใส่เสื้อทีมชาติอาร์เจนตินาให้ดูเลยนะครับผมท่าดีใจพิเศษเป็นยังไงนะครับไป ล็อกมาแล้วตูมลูกนี้อือ ดูท่าดีใจนะครับก็ วิ่งมาข้างสนามแล้วก็กางแขนออกนะครับ เพื่อนๆก็มาดีใจด้วยนี่เป็นท่าดีใจพิเศษแล้วนะ ดูเหมือนจะไม่พิเศษแต่พิเศษแล้วนะครับ คล้ายๆท่าดีใจ standard เลยแต่ไม่ใช่นะครับ ดูอีกทีนึงนะฮะ นี่ครับ อันนี้คือท่าดีใจพิเศษของของร่าง ฟุตบอลโลกนะร่างทีมชาตินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรมากนะ ไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรมาก ไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่าก็อิงมาจากชีวิตจริงนะเพราะเมสซี่ ร่างนี้ยิงประตูนี้ได้ก็ท่าดีใจนี้เลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปรีวิวเนี่ยผมก็จะเอาที่มาที่ไปมาให้รับชมกันด้วยนะครับ ว่าเออท่านที่มาดีใจที่ไปของท่าดีใจท่านี้เนี่ยมาจากลูกยิงลูกไหนนะครับเอามาให้รับชมกันด้วยนะครับในช่วงฟุตบอลโลกแน่นอนครับเป็นนัดที่ชิงกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ต่อไปจะเป็นร่าง ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับร่างบาร์เซโลนา ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับที่มาที่ไปของร่างนี้นะครับก็จะเป็นรองชนะเลิศนะรอบรองชนะเลิศนะครับที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วบาร์ซ่าชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์เมสซี่เนี่ยยิงได้สองลูกเนย์มาร์หนึ่งลูกนะครับในปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับเดี๋ยวดูฮะ ดูครับ วกกลับเข้ามา ให้ดูท่าดีใจนะไม่ได้ดู <laughs> อาจจะไปทดสอบกับบอร์ดนะครับเพื่อให้ดูท่าดีใจดูนะ ประมาณนี้ครับวิ่งซิกแซกซิกแซกแล้วก็สะใจคนนี้ เออดูอาจจะ ไม่ใช่ท่าดีใจ standard นะเป็นท่าดีใจพิเศษแต่ย้ำอีกทีนึงนะครับผม นี่ฮะไม่ได้ยาวมากนะผมว่าเมสซี่อ่ะท่าดีใจ standard ในโคตรยาวเออนี่ยาวเหมือนกันว่ะ อาจจะทำให้คู่แข่งหัวร้อนได้นะยาวเหมือนกันนะดูอีกทีนึงครับดูอีกทีครับดูจังหวะยิงได้นะครับปึ๊กอ่าดูอีกทีนึงนะ ยิงได้ปุ๊บนะครับก็วิ่งกึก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 เขย่าเขย่าเหมือนสะใจอะสะใจนะฮะ นานนิดนึงถ้าจับเวลาจริงๆท่าดีใจท่านี้อาจจะนานหน่อยนะครับอาจจะทำให้คู่แข่งหัวหัวอุ่นได้นะครับแต่เราจะไปซีเรียสเลยเรื่องท่าดีใจอ่ะเป็นเรื่องปกติฮะเสียเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับมันจะมีบางร่างของเมสซี่อ่ะ กว่าจะไปได้กว่าจะหมด cutscene ได้อ่ะเออโอเคต่อไปไปดูร่างสุดท้ายอ่าร่างยี่สิบเอ็ดปีนะครับร่างนี้ก็เกิดขึ้นในนัด ชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีสองพันเก้านะครับปึ๊บยิงอ่าอันนี้อันนี้ผมว่าดีสุดนะครับถอดสตั๊ดมาเลยนะครับจุ๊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 บนะฮะ นี่ ดีสุดเลยเนี่ยถอดสตั๊ดมาแล้วก็ทิ้งสตั๊ดไปนะครับผม มาจากจังหวะที่มง ทำประตูแมนยูได้นะครับผมขึ้นเหนือริโอเฟอร์ดินานด์ได้เดี๋ยวในคลิปรีวิวแน่นอนฮะจะนำที่มาที่ไปแล้วก็ช็อตยิงได้แล้วใส่รองเท้าแล้วเหรอใส่สตั๊ดแล้วเหรอ <laughs> ดูอีกทีนึงฮะ อันนี้เป็นร่างเก่าที่อยู่ใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเคยมีร่างนี้แล้วนะครับผมร่าง Iconic Moment ร่างการ์ดสีชมพูร่างไอคอนนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับผมคือมาจากช็อตนี้เลยนะครับนี่ เท่ๆฮะ ผมว่าผมว่าท่าดีใจอันเนี้ยเท่สุดเท่สุดนะครับสองร่างเมื่อกี้อาจจะเป็นท่าดีใจไปธรรมดาธรรมดานิดนึงอันนี้เท่สุดแล้วนะครับเท่สุดแล้วนะครับ ถ้าใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะมีอีกร่างหนึ่งที่ร่างแจกฟรีร่างไอคอนแจกฟรีครับผมคือถือเสื้อนะเป็นร่างที่แบบดีใจโดยการถอดเสื้อมาถือโชว์แบบนี้เบอร์สิบนะครับแต่ว่าท่าดีใจจากร่างนั้นเนี่ยมันมันในเกมมันทำไม่ได้นะครับไม่มีท่าดีใจพิเศษที่เป็นถือเสื้อแบบนั้นนะครับผมเออถ้ามีนะถ้าเกิดว่าอนาคตมีเมสซี่ร่างอีกร่างเพิ่มเติมนะเป็นร่างที่แบบถอดเสื้อมาโนแล้วในเกมมันทำถอดเสื้อได้นะถอดเสื้อมันก็โดนใบเหลืองไงกติกาปัจจุบันนี้เนาะเออมันก็เลยอาจจะทำไม่ได้ด้วยด้วยเทคนิคนะครับผมในในภาคที่แล้วนะครับแต่ร่างนั้นยังไม่มีนะเออถ้าถ้ามีก็เข้ามาดูกันอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็ถอดสตั๊ดไปก่อนนะครับผม <laughs> อันนี้คือทั้งสามท่านะครับอ่ะโอเคอันนี้คือเราเปรียบเทียบแบบสามร่างนะครับแบบคร่าวๆนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากเดี๋ยวใน
Seen a lot of change,
ทางการอัพนะครับร่างไหนอัพยังไง เล่นแล้วเป็นยังไง
been through a lot of pain.
บ้างติดเท้าจุดเด่นวิ่งเร็วแค่ไหนอะไรยัง ไงที่ผมเปรียบเทียบไปเนี่ยเดี๋ยวจะแยก
Things are not the same as they were a year ago.
รีวิวนะครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะคืนนี้ไม่ทันแล้ว นะครับผมก็
But all will be okay.
ทำอยู่แต่ยังไม่เสร็จนะครับใช้เวลา นานนะครับโอเคนะ
I move on each and every day.
ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามา ชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกด
The past is where it stays,
ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive.